อ้าว สวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ได้กดนะครับพี่ตันสวัสดีครับนี่ เรามาที่วัดถ้ำลอดนะครับ อำเภอพรหมพิ อำเภออะไร อำเภออะไรนะ จำได้ไหม วัดถ้ำลอดอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะดูลิงฮะดูลิง โน่นโน่นโน่นเห็นไหมเนี่ย ลิงกำลังอุ้มลูกด้วย นู่น ต้นไม้ก็มี คนก็มาเยอะเลย นี่นะครับพี่ตานะครับ ตาครับให้อาหารลิงเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้หายเลย
เดี๋ยวจะไป
เที่ยวทาง
ลอดถ้ำกันนะครับพิสูจน์ความจริงกันนะว่าถ้ำนั้นเป็นยังไงทางลอดไปอยู่ข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งจริงไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ใช่ไหมฮะ นู่นนู่นลิงไขว้ เล่นกันใหญ่เลยลิงเล่นกันใหญ่เลย เห็นไหม แม่มึงมารับหน่อยเร็ว อือหือ โอ้ย
เรื่องอีกว่าทำไมลูกทำไมลิงไม่รับกล้วยตาว นอลิงตายเล่า
ไปเร็วไปถ้ำกันดีกว่าไปเร็ว
วเวนลงยา
ไปค่ะ
กันดีกว่า
เชิญครับเชิญ
บ๊ายบายลิงบ๊ายบายลิงก่อน
ตาลมาตาล
ไปถ้ำกัน
ไปทำกัน
กันเนี่ยไปถ้ำกัน
นี่เราจะเอาไปออก YouTube กันเลย
ถ้ำกันปะ
ดีใจ ดีใจเหรอลูกดีใจ
นี่จะมีน้ำหรือเปล่านะในถ้ำอ่ะ มาดูน้ำนี่ในถ้ำอาจจะมีน้ำก็ได้นะ
อะไรนะ
น้ำมันไหลเห็นไหมล่ะอาจจะไหลออกไปทางฝั่งนู้นอ่ะ ทุกทีมันน้ำแห้ง
นี่ข้างบนเนี่ย ลากไม้ไง เห็นไหม
เขาไม่ให้อาหารตอนนี้ ไปยังไปเปล่า ตาลปิดก่อนสิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะ
พี่โยก็ห้ามผ่านใช่เหรอ
เวลาก็ติดอย่างนี้แหละ
ผ่านได้
โอ้มีน้ำอ่ะ
ระวังระวังนะ
นี่ไงเขาก็เดินผ่านเนี่ย
ตรงแล้ว
ข้ามไปได้ใช่ไหมครับ
ข้ามไม่ได้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ไปฝั่งถ้ำหาคนนะครับ
ครับ โอ้ยเขามีไฟด้วย เดี๋ยวรอก่อน
ไฟ LED เอาไฟ LED มาไหม
ให้พี่ตุ๊กตาถือพ่อมีอันนะ อ้วนเดินดีๆแม่มาปะ
มันต้องเดินตรงโล่ง
ไอ้อ้วนเก็บมือถือ โอ้ยแม่มึงไม่ต้องมาเราไกล ไอ้อ้วนอย่าเพิ่งเดี๋ยวมาชนพ่อล่วง ไอ้พึ่งบอกมันไกลเดี๋ยวกลับไม่ไหวอ่ะ โอ้ไฟนี้มันมืดอ่ะ
ใช้ไฟฉาย
ตาลเปิดตาลเปิดไปฉายตาล
โคตรสว่าง
ไม่บอก
เร็ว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 
มีน้ำไหลด้วย หายทางที่สายทาง หยุด
ตรงนี้
รู้
เงียบแป๊บ
เออ
โอ้ยตกใจ ขย่ง
ตาล มือถือแกก็เปิดไฟกันบ้างสิมือถือแกก็มีอ่ะ เว้ย แม่ เฮ้ย ตาลส่องกลับมา แม่มันก็หาเรื่อง ทำเป็นซ่า สภาพไม่ไหวอีก
ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านสะพานลิงฮะ ทางมันชันนะ ดันหลังตันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวขางกลับไงเนี่ย
เดิน กำลังขาสั่นอยู่เนี่ย
เห็นแสงสว่างแล้วนะอีกนิดเดียวครับ
ขาสั่น
ไปเลยไปเลยไปเลย มี ผาท่าพล นะฮะ เป็นถ้ำลอด มาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอช.อุทยานแห่งชาติ ก็มีน้ำนะหน้าแล้งไม่มีน้ำเลย
มาอย่างนี้ก็ห้าม ก็ห้าม
นี่มาครั้งแรกนะครับที่จะเห็นน้ำมาทุกทีแห้งหมดเลย
ระวังดีกัน เนี่ยพูดจริงๆแล้วเนี่ยขาสั่นกลัวตกเนี่ย
นี่นะครับก็อยู่ในพื้นที่ของสปอ.เนินมะปรางนะฮะ เรียกว่าทะลุมาด้านหลังของเขาแล้ว ยิง ถ้าไปทางนี้นะก็จะมี อุทยานแห่งชาตินะที่จะ มีสำนักงานแล้วก็กางเต็นท์ได้นะ ใช่ไหม
นะครับ
มีอาคารด้วยใช่ไหม
ใช่ ทำหลอด
เดี๋ยวจะให้น้องภูมินะครับเป็นคนอ่านให้ฟัง อ่านว่า อ่านดิ
เมื่อน้ำฝน พาตะกอนหิน
ตะกอน
ตะกอนหินปูน
ตะก้อนเลยนะฮะ
ลงมาจาก เพดานถ้ำนานวัน จึงกลายเป็นหินย้อย หินย้อยมีคราบหินปูนเหลืออยู่ เมื่อหยดน้ำทับถมจนกลายเป็นหินงอก และเมื่อหินงอกกับหินย้อย ต่างยืนมาบรรจบกัน จะเกิดเสาหิน รองรับ ถ้ำ ขึ้น หินงอก
โมเดลเล่นนะฮะโปเตก้อนนะ โปเกมอนนะฮะ มาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้ว เฮ้ยมาล้มตรงนี้นะ ไหนไหนไหนพูดหน่อยพูดหน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ กลัวไหมตอนมา
กลัวมากเลย
ตาบอกว่าไงผู้คนทำไมนะ
เรากลัวจะหล่นน้ำเลยพ่อ
ตาบอกว่าไงผู้คนที่มาเดินมากรุณาหลบผมหลบหน่อยครับเหรอ
ตาน โอเคไหม นั่งแล้วไป ไปเดี๋ยวกลับด้วยกันนี่แหละโอ้โหไม่เอา อ้อมไปอีกไกล รถถอยเฮ้ยถอยรถเขา ลูกตาถอย ไปยังหายเหนื่อยยัง
โอ้โหฉันเพิ่งมาลงมาเมื่อกี้ เดี๋ยวสิแม่